โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้เรา ตื่นเช้ามานะครับเวลาก็ตอนนี้6 โมงกว่านะครับ มาดูลูกชายเราหน่อยนะครับผม เช้านี้ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับดูลูกชายเราหน่อย แต่มันได้อย่างนี้สิครับภูพิง วันนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคุณ นะครับ ตื่นเช้ามาเราก็ต้องมาทำความสะอาดที่หลักนะครับ มากวาด แล้วก็โยนหญ้าให้เขากินนะครับเช้านี้นะครับ สวัสดีครับภูพิง ว่าไงครับลูก โอ้ยตื่นเช้ามาดูดิครับ ว่าไงครับ แน่แน่แน่ ว่าไงลูก ฮะระวังเหยียบปืน เอ้ยว่าไงครับสวัสดีครับหน่อยแล้วจุ๊บเลย ให้กำลังใจพ่อยัง ฮะ จุ๊บยังจุ๊บอ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บดิจุ๊บ โอ้โหนะครับโอ้ยอะไรหายไปข้างหนึ่ง บนสูง บนดูอาปากสูง นี่หลุดทุกวันนะครับนี่มันไม่ดีนะ นี่ปลอกงานะครับเราจะใส่ตลอดนะครับการ ถลอกเพราะว่าน้องจะนอนปูน น่าจะหลุดแต่เช้านี่แหละนะครับเราก็จะมีที่รัดงาด้วยนะ เอาไหมข้างนึงอ่ะ นี่หลุดข้างหนึ่งนะครับเช้านี้ข้างนี้แน่นอยู่บนสูง นี่นะครับ การงานถลอกนะครับสวัสดีแม่ FC หน่อยนะสวัสดีครับหน่อยแล้วเสียงสวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีตอนเช้าหน่อยเร็ว ตอนเช้านี่ดีนะลูก สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีนะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง เฮ้ยไก่ไม่เกี่ยว อยู่เลย นะครับสนามงานออกกันเบิ้ลทุก เบิ้ล เบิ้ลลูกเบิ้ล แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งค่ะ เบิ้ล ทุก นี่ทุก ดูไหมเป็นไงบ้าง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นะบ๊ายบายก่อนยังไงบ๊ายบายกัน เดี๋ยวไป เอาไปเดี๋ยว อันดับต่อไปเราต้องทำตามที่หลักนะครับผม เย้ เจ็บแค่ไหน อะไรครับฮะ เก็บอึก่อนโอ้ดูดิอึเต็มเลย เดี๋ยว ไล่หินยากก่อนนะแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเก็บอึก่อน กวาดก่อนกวาดก่อน กวาดมาลูก เลี้ยวขา กวาดแป๊บหนึ่ง นี่ละ นะครับที่รัดง่ายข้างหนึ่ง ไปนะอ้นไป ไป เขาจะกวาดเนี่ยเขามาเหยียบมาซุ่นอะไรเนี่ย ถอย ถอยหน่อยดิ ถอยกัน ก็ต้องทำความสะอาดที่หลักทุกวันนะครับ ก่อนจะไปทำงาน7 โมงเช้ามากกว่า แล้วก็ ประมาณ7 โมงเขาก็กินหญ้า8 โมงแล้วก็เขาจะมีเวลากินหญ้าตอนเช้าเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าใช่ไหมครับ ใช่ไหม ครูพิง <laughs> ดู ตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรเหรอครับ เป็นอะไร ปากอะไร ไม่มีให้กินหมดแล้ว ใช่ไหม กวาดกันลูกกวาดกัน มา เข้าไปเลย ถอยถอยลูก ถอย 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 เฮ้ยเอา ยกขาได้ยกขาได้ เนี่ยเร็ว มาไปนะ เบน่ะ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  มา ไม่กินเหรอไม่กินหญ้านะลูก ช่วงเช้าที่เรา มาหาภูพิงนะครับ ทุกเช้านะครับเราจะมาแบบนี้นะครับ มาทำความสะอาดที่หลักนะครับ มา เอาหญ้าให้น้องกินตอนเช้านะครับ ประมาณสัก8 โมงเช้าเราก็ลงไปที่ทำงานนะครับ หรือ8 โมงกว่านะครับ แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะมาเช้าหรือมาสายเราก็จะลงสายหน่อยนะครับเป๊ะมาเร็วเป๊ะ อ่ะครับก็อันนี้เราก็ปล่อยน้องกินหญ้าตรงนี้ประมาณสักชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำงานกันนะครับนะภูพิงนะ เดี๋ยวเราไปทำงานกันนะลูกโอเคไหมครับ โอเคไหมครับผมบ๊ายบาย FC หน่อยบนสูง บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับนะลูกสวัสดียามเช้านะลูกสวัสดีครับหน่อยสูง ครับสูงขอบคุณครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสียงครับผมครับ สวัสดีครับแม่ซีเนอร์สวัสดีครับ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายคุณสูงบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ